สวัสดีครับ <coughs> มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ มงคลแปด มีศิลปะ ศิลปะคือปัจจัยให้อยู่สุข ศิลปะจะลามรุกอย่างสร้างสรรค์ ศิลปะคือกลไกให้สำคัญ จะโยงใยสายสัมพันธ์ให้มั่นคง ศิลปะชั้นสูงสุดไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาอันสูงส่ง มีสติดำริชอบและซื่อตรง ชัดเจนไม่เล่นส่งให้งงงัน คิดเป็นพูดเป็นเห็นสาระ ทุกภาระค่อยเป็นไปไม่หุนหัน นิ่งและเย็นเป็นระบบอย่างครบครัน ศิลปะคือสร้างสรรค์เท่าทันการ ครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ ใจเหมือนกัน ความรู้สึกไม่เหมือนกัน ตาเหมือนกันยังมองต่างกันได้ ปากเหมือนกัน วิธีพูดต่างกันไป คนเหมือนกันจึงได้แตกต่างกัน ขอให้พบสิ่งดีๆในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองรักษา ให้โชคดีมีทรัพย์นับคณาเทพเทวามาช่วยอำนวยพรนะครับ